สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาพูดถึงแจ็คเก็ตตัวนี้กันครับ แจ็คเก็ตที่ผมคิดว่าเป็นแจ็คเก็ตที่สีสันสวยสดงดงามที่สุดตัวหนึ่งในตู้เสื้อผ้าผมเลยนะครับ เรียกว่าเล่นสนุกได้มากและน่าสนใจกับสีส้มพาสเทลนิดๆ ตัวนี้คือแจ็คเก็ต แอล ซี สิบ จาก Lecteur ครับผม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า Lecteur เนี่ยเป็นห้องเสื้อที่เหมือนเป็นปากต่อปากบอกกันมา แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะตัดก็อาจจะต้องรู้จักกับช่างเสื้อหรือช่างที่อยู่ที่นั่น หรือแม้กระทั่งคนวัดตัวที่นั่นนะครับ รอบที่ผมได้ไปวัดตัวเพื่อตัดกับ Lecteur เนี่ยก็จะเป็นรอบที่เขามา trunk show ที่ประเทศไทยนะครับที่ The Refinement นะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆ แล้วก็เป็นครั้งที่โชคดีเป็นพิเศษด้วยซ้ำครับที่ผมได้มีการ fitting กับคุณอิการาชินะ จริงๆ ทุกครั้งที่มา trunk show ครับก็จะมีทั้งหมด สี่ ท่านนะครับที่มาด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งหมด สี่ ท่านเนี่ยก็สามารถ fitting ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนก็จะมี know how ในการ fitting ที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็จะ based on สิ่งที่เป็น house style หรือ house cut ของเขานะครับ แอล ซี สิบ เนี่ยที่ผมเคยกล่าวไปนะครับว่ามันเป็นเหมือน secret model นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็น secret แบบนั้นแล้วนะครับ ใครๆที่อยากจะตัดก็สามารถเลือกตัดได้นะครับ Lecteur ที่มา trunk show ที่ไทยก็จะเป็นรูปแบบ เอ็ม ที เอ็ม นะครับ หรือ Made to Measure นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Made to Measure เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเสื้อที่มีการลองตัวจากตัวต้นแบบ แล้วก็มีการปรับแขนปรับตัวต่างๆ ตามรูปแบบที่คุณอิการาชิเห็นว่าเหมาะสมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า sizing ที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับตัวผมนะปัจจุบันนะคือประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ประมาณนี้อยู่ระหว่างกลางนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาสวยงามประมาณหนึ่งเลยครับ ทีนี้ข้อดีของการตัดกับช่างหรือห้องเสื้อญี่ปุ่นครับก็คือในประเทศญี่ปุ่นครับจะมี merchants หรือพ่อค้าผ้าเนี่ยที่เขาไปรวบรวมเอาผ้าที่เหมือนเป็น dead stock แล้วหรือว่าเป็น running low แล้วของ seasonal ต่างๆนะครับอาจจะมาประมาณ หนึ่ง ม้วนถึง สอง ม้วนเล็กๆ น้อยๆครับแต่ว่าเขารวบรวมไว้กับผ้าแบรนด์ที่ดีมากๆนะซึ่งคุณสามารถซื้อได้ในราคาที่ค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับอย่างตัวนี้เป็นผ้าที่มาจาก E. Thomas เป็น Wool Silk Linen ด้วยนะซึ่งผมไปสะดุดตามากๆกับสีส้มและลาย herringbone ซึ่งมันมีความเป็นแซลมอนอยู่สูงมากๆนะครับ ใครที่เห็น texture แบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเหมือนเนื้อแซลมอนที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันเนอะโอเคเนื้อแซลมอนมันจะมีความเป็นลาย herringbone เล็กๆ น้อยๆในตัวมันนะครับ อย่างที่กล่าวไปก็คือตัวนี้เป็นเสื้อที่ถือได้ว่าเป็นเสื้อที่ได้มาในราคาที่คุ้มค่าประมาณหนึ่งเลยครับ แอล ซี สิบ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นโมเดลลับใช่ไหมแต่ตอนนี้พอทุกคนสามารถสั่งตัดได้แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นที่พูดถึงครับ เนื่องจากว่าเป็นเหมือน house style ของ Lecteur เนอะตัว แอล ซี สิบ เนี่ยมันจะมีความเป็นอังกฤษปนกับนาโปลีนะครับ จริงๆ ช่วงหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชื่นชอบเสื้อผ้าที่เป็นแนวอเมริกันเนาะแต่ว่าให้หลังมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นแนวนาโปลีนะครับณปัจจุบันนี้หลายห้องเสื้อก็เริ่มขยับไปสู่ทิศทางใหม่ดีไซน์ใหม่ อย่าง Lecteur ก็เริ่มต้นเอาความเป็นอังกฤษเข้ามารวมกับนาโปลีนะครับ เราจะเห็นได้จากความ square shoulder เล็กน้อยนะครับ มันจะมีความโครงสร้างนิดนึงนะ มันจะมี structure เล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะมองไม่เห็นจากนาโปลีสไตล์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเสริมมาที่เป็น structure เนี่ยมันก็ยังแบบไม่ได้เยอะจนเกินไป มันออกมาจากไหล่มานิดเดียว ซึ่งโดยรวมมันก็เลยยังคงเป็นสไตล์ที่สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างเบาอิงกับสไตล์นาโปลีหน่อยนะครับ ก็คือเป็น full canvas แต่เป็น canvas ที่ค่อนข้างเบานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณอิการาชิมีแจ้งไว้นะครับ ก็คือตรงช่วงเอวครับ จะมีการเข้าเอวที่สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทำให้ได้ทรงที่แบบตัดเหลี่ยมแหลมๆเข้าสู่ช่วงเอวที่สวยงามตามสไตล์อังกฤษเนาะดูโดยรวมก็ยังออกมาเป็นความแบบนาโปลีนิดๆ มีความญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆแล้วกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือถ้าเกิดคุณเลือกตัดเป็น แอล ซี สิบ มันก็จะมีความทางการมากกว่า แอล ซี ยี่สิบ นะครับ ตัว Lecteur เนี่ยมี สอง โมเดลให้เลือกกันนะครับ ก็คือ แอล ซี สิบ แล้วก็ แอล ซี ยี่สิบ นะครับ แอล ซี สิบ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นอังกฤษผสมนาโปลีใช่ไหม ส่วน แอล ซี ยี่สิบ เนี่ยจะมีความนาโปลีที่ค่อนข้างสูงกว่าครับ ก็จะมีความ casual กว่า สามารถใส่ได้กับหลากหลายรูปแบบมากกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น แอล ซี สิบ ครับ ก็จะมีความทางการมากกว่า มีความปนอังกฤษเข้ามาเล็กน้อย ผมคิดว่ามันดูแตกต่างละกัน อาจจะไม่ได้นุ่มละมุนเหมือนฝั่ง แอล ซี ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า แอล ซี สิบ เนี่ยก็ใส่ได้ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะมีความปนที่ลงตัวประมาณหนึ่งเลยนะ อย่างที่บอกไปว่าผ้าที่เลือกไว้ก็จะเป็นเล่มผ้าพิเศษครับ พอเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเลือกมาตั้งแต่บ้านแล้วนะว่าอยากได้สีส้มนะครับ แต่ว่าพอเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นสีส้มที่สะดุดตาที่สุดคือผืนนี้แหละครับ คือ E Thomas ผืนนี้เป็นผืนที่สวยงามมากๆ แล้วผมรู้สึกถูกใจกับตัววัสดุที่เอามาผลิตครับ ก็คือ wool silk linen ซึ่งอยู่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันมากๆทั้ง สาม ตัวนะ มันจะมีความใส่สบาย ความนุ่ม และความระบายอากาศที่สูงมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็น balance ที่ดีของทั้ง สาม เนื้อผ้าละกันทั้ง สาม fabric นะครับผม พอเป็นงานตัดที่เป็น เอ็ม ที เอ็ม ครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ rely on คนที่มา fitting ให้ใช่ไหม หลังจากนั้นพอ fitting เสร็จมันก็จะ rely on โรงงานอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะชื่นชมเลยก็คือการ fitting ถือว่าทำได้ดี แล้วก็สัดส่วนต่างๆ ถือว่าเป๊ะมากๆนะ ด้วยความที่คุณอิการาชิเองเนี่ยก็มีการวาดรูปด้วยนะครับ คือระหว่างวัดไประหว่างสเปครายละเอียดไปเนี่ยเขาจะมีการวาดรูปเก็บรายละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นการสื่อสารโรงงานก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เฉพาะเจาะจงกับแต่ละคนที่วัดตัวกับเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสอาจจะอยากให้ลองวัดตัวกับคุณอิการาชิในรอบหน้าๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครได้ไปวัดตัวกับ Refinement ในอนาคตนะครับ พอเป็นงานตัดแบบโรงงานครับ ผมเชื่อว่ามีความ trade-off บางอย่างที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ผมยกตัวอย่างเช่นหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือรังดุมครับ อาจจะไม่ใช่รังดุมมือนะครับ ก็จะเป็นรังดุมจากเครื่องจักรนะครับ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย คือเขาจะมีการเย็บก่อนแล้วค่อยมากรีดรังดุมอีกทีนึงนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกัน แต่ความแตกต่างก็คือเรื่อง craftsmanship แล้วกันนะ ใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าจ่ายรังราคาเท่านี้ บางแบรนด์ที่มีอยู่วางขายอยู่ในไทยก็อาจจะให้ลังดุมมือเข้ามาด้วยนะครับสำหรับตัวผมเองก็แล้วแต่ว่า styling ของเจ้าของร้านเป็นยังไงด้วยนะ แล้วก็การแนะนำการให้ข้อมูลและสไตล์โดยรวมของตัวแบรนด์เนี่ยมันน่าสนใจเราแค่ไหนครับ อย่าง Lecteur เนี่ยผมคิดว่า styling ดีมากๆนะ ก็แนะนำให้ไปลองดูใน ไอ จี เขากันครับ สีนี้เป็นสีที่อยากตัดมานานมากแล้วครับ เป็นสีส้มดู subtle หน่อย จริงๆ อยากได้สีส้มที่จัดกว่านี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าพอมันเป็น blue silk linen ที่มีลาย herringbone อันใหญ่ซึ่งก็อยากใส่ herringbone มานานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะลงตัวมากๆสำหรับการเริ่มต้นใส่ หรือการเริ่มต้นแต่งตัวที่มีสีสันมากขึ้น แล้วออกจาก comfort zone หน่อยนะครับ หลังจากได้ตัวนี้มาผมเรียนรู้จากแจ็คเก็ตตัวนี้ได้ทั้งหมด สาม อย่างครับ ที่ผมอยากมาแชร์ทุกท่าน และอยากให้ทุกท่านได้ไปลองตัดแจ็คเก็ตหรือเสื้อผ้าหรือการสวมใส่เสื้อผ้าใดๆก็ตามให้สนุกขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูกันกับ สาม ข้อที่ผมได้จากแจ็คเก็ตตัวนี้ฮะข้อแรกเลยก็คือแจ็คเก็ตตัวนี้มันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผมได้มากขึ้นครับ อาจจะฟังดูแปลกๆนะแต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ยพอได้ตัดแจ็คเก็ตที่มีความสว่างขนาดนี้สีสันที่แตกต่างจากแจ็คเก็ตทั่วๆไปที่เรามักจะได้ยินกันว่าต้องเป็นสีน้ำเงิน สีเทาเข้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาเป็นสีส้มแล้วเนี่ยเวลาเราเดินไปที่ไหนก็ตามครับมันก็จะเป็นเหมือนจุดสนใจเหมือนเป็นสปอตไลท์ส่องมา เพราะว่ามีความต่างครับมันเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนที่จะใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ออกจากบ้านนะครับหลายๆครั้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่หยิบเอาแจ็คเก็ตที่มันมีสีสันแปลกๆแบบนี้มาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราอะสนุกขึ้นกับการแต่งตัวได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับทีนี้พอเรารู้สึกมี confidence มากขึ้นครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดจากตัวเองเลยก็คือเราจะเริ่มสนใจคนรอบข้างน้อยลง แต่เรายังคงแต่งตัวให้เกียรติสถานที่อยู่นะครับแต่ว่าสายตาที่มองมาว่าเอ๊ะทำไมแต่งตัวสีนี้วะหรือว่าทำไมเลือกใส่แจ็คเก็ตประมาณนี้หรือว่าทำไมเราต้องแต่งหลาย layer แบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆน้อยลงไปเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือเป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่อยากให้ทุกท่านได้ลองกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นสีส้มแบบนี้ก็ได้ มันมีอีกหลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับการขลับสีต่างๆ ที่น่าสนใจหรือแม้กระทั่งลายที่แบบเป็น Glen check ใหญ่ ๆ ก็สามารถทำให้คุณได้ลุคที่แตกต่างเราสนุกได้เหมือนกัน แล้วแน่นอนว่ามันช่วยสร้างความมั่นใจให้คุณในทางอ้อมได้แน่นอนครับ ข้อ สอง เลยคือมีความสนุกกับสีสันที่มากขึ้นครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับสีสันที่แบบ plain plain หน่อย มีความแบบ subtle subtle เยอะหน่อย ซึ่งเป็นสีที่ไม่ผิดเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นสีที่เหมาะมากๆกับบ้านเราแล้วใส่เข้าไปก็จะรู้สึกว่าเออเรา blend in กับ atmosphere หรือ blend in กับโซเชียลได้ดีนะครับ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งครับผมรู้สึกว่าพอได้ลองใส่เสื้อผ้าที่มันมีสีสันมี pattern ที่แตกต่าง ผมรู้สึกว่าเราสนุกขึ้นกับสีต่างๆ แล้วเราเลิกยึดติดกับสีบางสีครับ แล้วเรารู้สึกได้เลยครับว่าสีเนี่ยมันเข้ากับผิวเราได้ง่าย แล้วเราจะไม่กลัวการแต่งตัวที่มีสีสันมากขึ้นครับ หลังๆนี้ถ้าใครติดตามจะเห็นว่าผมใส่ body สีเขียวขลิบเหลืองบ่อยมากๆ มันคือความสนุกละกัน ผมคิดว่ามันคือสีที่ไม่ได้มาบังคับเราว่าเราจะเป็นที่จะต้องแต่งสีนี้เท่านั้น แล้วมันจะดูเหมาะกับเรา แต่แน่นอนสำหรับแจ็คเก็ตตัวแรกๆ ผมก็ยังแนะนำเป็น navy นะครับ แต่หลังจากที่คุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผมเชื่อว่าการเลือกซื้อที่มันมีสีสันหน่อยมันสนุกเสมอครับ แล้วมันทำให้เรา enjoy กับสี ได้ง่ายขึ้นครับ การที่เราเลือกใส่สีสันที่มันแตกต่างมากขึ้นครับ มันจะ develop personal style ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะเรียนรู้ว่าอะไรที่มันเหมาะกับเรา อะไรที่มันสนุก และอะไรที่มันไม่สนุก อะไรที่มันใช่ อะไรที่มันไม่ใช่ ได้ง่ายขึ้นครับ เรียกว่ามันออกจากกรอบเลย เราก็จะเริ่มต้น styling สิ่งต่างๆ รอบตัวให้มันเข้ากับสิ่งที่เรามีได้สนุกขึ้น มันเริ่มค้นหา แล้วมันเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของ journey ที่ผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะอยากตามหาเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายก็คือจริง ๆ แล้วเสื้อผ้าทุกตัวครับ เราสามารถแต่งให้สนุกได้แหละ แต่ผมอยากให้ทุกท่านลองทิ้ง room ไว้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ลองเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มันออกจาก comfort zone ออกจากกรอบที่เราเคยแต่งอยู่บ้าง ลองแต่งตัวอะไรแบบใหม่ ๆ ดูบ้าง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยจะช่วยทำให้คุณแต่งตัวอย่างสนุกและไม่ยึดติดกับสิ่งที่มี แล้วไม่แน่ครับ มันอาจจะพาคุณไปสู่ journey อันใหม่ที่สนุกขึ้นก็ได้ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากได้แจ็คเก็ตของ Lecteur อยู่นะ Lecteur เนี่ยกำลังจะกลับมาทั้งโชว์ที่ The Refinement ชั้น สอง ที่ Central Embassy นะครับ อยากให้ไปลองดูกัน เพราะว่า tailor ญี่ปุ่นครับ มักจะพกเล่มผ้าพิเศษมาครับแล้วเป็นเล่มผ้าที่อย่างที่ผมบอกไปมันแบบพิเศษจริง ๆ แล้วมันมีน้อยจากแบรนด์ผ้าที่ดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็นผ้าแต่ละชิ้นที่ seasonal แล้วเจ๋ง แต่อาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะครับว่าผ้าที่เราเลือกไปเนี่ยเขาเหลือสต็อกให้พอตัดแจ็คเก็ตหรือเปล่านะ ก็สนุกดีครับกับการได้ลองตัดเสื้อผ้าจากห้องเสื้อญี่ปุ่นนะครับ เอาเป็นว่าอยากแนะนำให้ไปลองดูกัน แอล ซี สิบ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะออกกรอบนิดนึงนะครับ ส่วน แอล ซี ยี่สิบ ผมเชื่อว่าใส่ง่ายแล้วเหมาะกับบ้านเราแน่นอนนะฮะ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับลืมบอกไปก็คือตัวแจ็คเก็ตตัวนี้ครับ มีราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่น นิดๆครับ ได้ผ้า E Thomas Full Canvas งานจากญี่ปุ่น แล้วผมคิดว่ามันดูคุ้มค่าที่จะลองมากๆนะ แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไม่เชื่อดูนะ อันนี้คือลายผิวสีแซลมอนชัวร์ๆเลยครับ มันดูเป็นแซลมอนจริงๆอ่ะ ดูดิ ดูดิ เห็นปะสีมันแซลมอนมากๆ แล้วลาย pattern เนี่ยก็แซลมอนสุดๆเลยครับ กับ herringbone ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ